ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีและนวัตกรรมก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดและพัฒนาเป็นอย่างมาก อีกทั้งสมองของมนุษย์ยังมีกระบวนการทางความคิดที่ไร้ขีดจำกัด ทำให้มนุษย์สามารถสร้างสรรค์ผลงานอันมหัศจรรย์และน่าทึ่งอยู่เสมอ และวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาเพื่อนๆมาพบกับ สิบ สิ่งก่อสร้างสุดมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น และก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ สิบ อนุสรณ์อะโตเมียมประเทศเบลเยียม อาคารรูปทรงอะตอมขนาดใหญ่ ทำมาจากสแตนเลส ประกอบด้วยวัตถุทรงกลม เก้า ลูก แต่ละลูกมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบแปด เมตร และยังเชื่อมต่อกันด้วยบันไดเลื่อน รวมน้ำหนักสิ่งก่อสร้างนี้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ตัน ใช้เวลาในการออกแบบ สิบแปด เดือน และระยะเวลาการก่อสร้างประมาณ สิบแปด เดือน ภายในจัดแสดงนิทรรศการและสามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ ภายในลูกกลมๆนี้ แบ่งเป็นจุดชมวิว ห้องอาหาร ห้องแสดงนิทรรศการ และตรงแกนกลาง ให้บริการด้วยลิฟท์ที่ว่ากันว่าเป็นลิฟท์ที่เร็วที่สุดในยุโรป สถานที่แห่งนี้สะท้อนถึงความก้าวหน้าของมวลมนุษยชาติในศตวรรษที่ ยี่สิบ และการฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกหลังความบอบช้ำจากสงครามอีกด้วย เก้า เมืองแห่งศิลปะและวิทยาศาสตร์ เมืองบาเลนเซีย ประเทศสเปน เมืองแห่งศิลปะและวิทยาศาสตร์ เป็นศูนย์รวมแห่งความบันเทิงและวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียง ค้นพบสัตว์น้ำมากกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ รับชมการแสดงโอเปร่าหรือเพลิดเพลินไปกับการจัดแสดงเทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์แบบ interactive ที่พร้อมสนุกกับภาพยนตร์แบบ สาม มิติ ครอบคลุมพื้นที่ สอง กิโลเมตรของสวนทูเรียในบาเลนเซีย และยังเป็นการสื่อถึงสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยของเมือง เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมจากสถาปนิกชาวสเปน เป็นสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่น ภายในเป็นพิพิธภัณฑ์และส่วนต่างๆ ห้า ส่วน ได้แก่ โรงภาพยนตร์และท้องฟ้าจำลอง โดมทางเดินที่จัดแสดงพืชพื้นเมืองบาเลนเซีย พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และอาคารโอเปร่านั่นเอง แปด ศูนย์ไฮดา อาลีเยฟ เมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจาน เป็นผลงานของสถาปนิกหญิงแห่งยุคอย่างซาฮาฮาดิส ในประเทศอาเซอร์ไบจาน ด้วยผลงานที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์การันตีชื่อของซาฮาอยู่แล้ว รูปทรงของอาคารนั้นต้องดูคดเคี้ยว เลื้อยอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้เส้นสายที่ชัดเจน ที่กรุด้วยแผ่นโครมโพสิต จำนวน หนึ่ง หมื่นสองพันยี่สิบเจ็ด แผ่นด้วยกัน จึงสร้างเป็นเส้นพื้นผิวที่ต่อเนื่องกันยาวถึง เก้าสิบ กิโลเมตร ศูนย์ไฮดา อาลีเยฟแห่งนี้เปรียบเสมือนอาเซอร์ไบจานขนาดย่อส่วน ที่จะจัดแสดงเกี่ยวกับโมเดลขนาดย่อมของความสำเร็จในงานสถาปัตยกรรมของประเทศ ซึ่งชื่อของอาคารแห่งนี้ได้มาจากประธานาธิบดีคนที่สามของประเทศ โดยรูปร่างของอาคารที่มีความโค้งสีขาว ยังสื่อถึงความร่าเริง และความซับซ้อนทางด้านภาษา อารยธรรม และประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศนี้อีกด้วย เจ็ด ห้างสรรพสินค้าเอ็มโพเรีย เมืองมัมโม ประเทศสวีเดน ห้างสรรพสินค้าเอ็มโพเรีย เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในแถบสแกนดิเนเวีย เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบสอง รวมค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ร้านค้าประมาณ สองร้อย แห่งตั้งอยู่ในเอ็มโพเรีย โดยมีพื้นที่รวม เก้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร ห้างสรรพสินค้ามี สาม ชั้น มีระเบียงดาดฟ้าขนาด สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลประมาณ สี่ สนาม โดยรวมแล้วห้างสรรพสินค้านี้มีพนักงานประมาณ สามพัน คน และมีผู้เข้าชมประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันนั่นเอง หก Capital Gate เมืองอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ถือเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ท้าทายแรงดึงดูดของโลก และได้เป็นสิ่งก่อสร้างที่เอียงที่สุดในโลก มีความสูงถึง สามสิบห้า ชั้น มีความเอียงถึง สิบแปด องศา ซึ่งมากกว่าหอเอนเมืองปิซ่าถึง ห้า เท่า โดยตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง จะเป็นแนวตั้งฉากกับพื้น แล้วเริ่มเอียงตั้งแต่ชั้นที่ สิบสาม เป็นต้นไป ทีมสถาปนิกได้มองหาแรงบันดาลใจจากทิวทัศน์ของอาบูดาบี พวกเขาพบมันในสายลมอุ่นที่พัดผ่านเนินทราย และเกลียวคลื่นที่ซัดชายฝั่งในอ่าวเปอร์เซีย สายลมและน้ำเป็นจังหวะแห่งธรรมชาติที่ลื่นไหล ซึ่งได้ถูกพัฒนาเป็นรูปฟอร์มอาคารรูปทรงเกลียว ที่ตั้งตระหง่านสูงจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร จากรูปทรงอันพิเศษของอาคารจึงไม่มีมุมไหนของตึกนี้ที่เท่ากันเลยแม้แต่ชั้นเดียว และยังเป็นอาคารที่น่าทึ่งแห่งหนึ่งของโลกที่เคยมีมาอีกด้วย ห้า มาร์คทาน เมืองรอตเทอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ มาร์คทาน อาคารเปิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ เป็นสถาปัตยกรรมหลังคาโค้งสูง สี่สิบ เมตร รูปตัวยูคว่ำ สร้างด้วยหินธรรมชาติสีเทาเข้ม ด้านหน้าและหลังติดกระจกเพื่อให้แสงแดดและคนภายนอกสามารถมองทะลุเข้ามาข้างในได้ ใต้หลังคามีลวดลายศิลปะที่เป็นผลไม้ ดอกไม้ และแมลงนานาชนิด ภายในสิ่งก่อสร้างบรรจุซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ตลาดและออฟฟิศสำนักงาน นอกจากนี้คอมเพล็กซ์ยังมีอพาร์ตเมนต์ สองร้อยยี่สิบแปด ห้อง พื้นที่ค้าปลีก สี่พันหกร้อย ตารางเมตร อาคารโฮเรกา หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร และโรงจอดรถใต้ดิน สี่ ชั้นที่สามารถรองรับรถยนต์ได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คันเลยทีเดียว สี่ หอนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยและถ่ายภาพเมืองกราซประเทศออสเตรีย สถาปัตยกรรมที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอาคารบ้านเรือนยุโรปแบบดั้งเดิม สถาปัตยกรรมอาคารที่ถูกออกแบบมาจากสองสถาปนิกชื่อดัง ที่ต้องการให้สะดุดตาชาวเมืองและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมานั้น ต้องหยุดเพื่อดูว่ารูปร่างอันแปลกประหลาดนี้เหมือนอะไรกันแน่ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดและต้องมาเช็คอิน เมื่อมาถึงเมืองกราซออสเตรีย ภายในจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียน อาทิ ศิลปะร่วมสมัย ผลงานจากศิลปินท้องถิ่นชาวออสเตรีย ตลอดจนนิทรรศการนานาชาติที่เดินสายจัดแสดง เป็นต้น มีรูปร่างเหมือนหยดของเหลวที่มีผิวสัมผัสดูตะปุ่มตะป่ำ ซึ่งสร้างมาจากแผ่นอะคริลิกสีน้ำเงินมันวาว มีการสาดแสงฟลูออเรสเซนต์ให้เจิดจ้า ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแบบนี้ มันเลยสร้างความตื่นเต้นและเชิญชวนผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมที่นี่ จำนวนหลายพันคนจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยทีเดียว สาม ตึกดอกบัว เขตอู่จิน ประเทศจีน ตึกดอกบัวที่เบ่งบานจากทะเลสาบเทียมในเมืองอู่จิน ประเทศจีน คืออาคารดอกบัวที่มีชื่อเรียกตามรูปทรงดอกไม้ที่เกิดขึ้น สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมและพลเมือง เป็นที่ตั้งของหน่วยงานของสำนักผังเมือง ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่โดยมีห้องโถงนิทรรศการห้องประชุม และศูนย์การประชุมที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ในโครงการ มีความโดดเด่นในตอนกลางคืน อาคารดอกบัว ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมให้สว่างขึ้นด้วยระบบไฟส่องสว่าง ที่ออกแบบมาเพื่อให้สามารถเปลี่ยนชุดสีได้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และเปลี่ยนชุดสีทุกๆ สิบ วินาทีอีกด้วย สอง ที่พักตากอากาศ ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ณ ประเทศสเปน มูรายาโรฮา เป็นพื้นที่บ้านพักอาศัยส่วนบุคคล จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปที่นั่น อาจจะโชคดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่อย่างน้อยมีห้องพัก สอง ห้องจาก ห้าสิบ ห้องปล่อยให้เช่า แต่เงื่อนไขคือต้องพักอย่างน้อย ห้า คืน จึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวรายได้น้อย ทัศนียภาพทั้งภายนอกและภายในอาคาร ถูกแต่งแต้มด้วยสีต่างๆ ผสมผสานกันอย่างลงตัว ตรงกลางภายในอาคารมีสีที่แตกต่าง ทำให้ง่ายต่อการจดจำและการใช้งาน นอกจากสีสัน อาคารนี้ยังแสดงถึงความสัมพันธ์ที่สวยงามระหว่างบันได พื้นที่ดาดฟ้า และสะพานหรือทางเดินในส่วนต่างๆ พื้นที่ส่วนกลางยังมองเห็นภาพมุมสูงของวิวทะเล และวิวภูเขารอบๆได้อย่างชัดเจน และว่ากันว่าภายในห้องพักเองก็สามารถมองเห็นวิวได้ทุกห้องเช่นกัน หนึ่ง พิพิธภัณฑ์กุกเกนไฮม์ในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์งานศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัย ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนบีออน อาคารได้รับการออกแบบโดยแฟรงค์ เกลี่ สถาปนิกสัญชาติแคนาดา อเมริกา เปิดตัววันที่ สิบแปด ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยสมเด็จพระราชาธิบดีฆวน การ์โลสที่หนึ่ง กษัตริย์สเปน ทรงให้เกียรติเป็นประธานเปิดอาคาร พิพิธภัณฑ์กุกเกนไฮม์เป็นหนึ่งในหลายพิพิธภัณฑ์ที่เป็นของมูลนิธิโซโลมอน อาร์ กุกเกนไฮม์ อาคารแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้แสดงงานศิลปะต่างๆ จากทั้งศิลปินชาวสเปนและทั่วโลกนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับสิ่งก่อสร้างสุดมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทั้งความใหญ่โตอลังการ รูปทรงประหลาดเหนือจินตนาการกันทั้งนั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ